อ่าแจ๋ว
แล้วค่ะ
ลองทาหน่อยว่ากลิ่น เป็นยังไงเนื้อครีมเป็นไงแล้วก็ความแห้งความเร็วความช้าเป็นยังไงบ้างบรรยายมาตามความเป็นจริงเลย ไม่ต้องบีบเยอะนะ
เดี๋ยวหมด อืมเนื้อเนียนมากเลยค่ะ แล้วก็กลิ่นนี่คือหอมสดชื่นนะคะกลิ่นเหมือนโลชั่นเด็ก
เออมีแต่คนบอกเหมือนแบบแป้งเด็กโลชั่นเด็ก
หอมมาก อาหอมมากแล้วก็ ซึมอันนี้อาจจะไม่ใช่จักแร้
อ่า
แต่ก็ถือว่าเป็นครีมที่ซึมซับได้เร็วมากๆเลยค่ะ
ใช่เพราะตอนนี้มันไม่มีรูขุมขนนะ
ใช่ <chuckles> เนื้อเนียนมาก หอมมากจริงๆคือหอมมากเลย ถ้ากล้องมีแบบรับกลิ่นได้ก็คือจะรู้เลยว่า
อ่า
หอมหอมจริงๆ
จะขอซื้อกล้องรุ่นนั้นด้วย
หอมจริงๆ <chuckles> หอมมาก
โอเค